โดเรม่อนตอน กระดิ่งความฝัน
เอ๊ะ ว่ายังไงนะ จริงๆเหรอเนี่ย
ก็จริงนะสิครับ
โอ้ย น่าสมเพชจริงๆ
มีอะไรเหรอคะ ส่งเสียงเอะอะกันน่าดูเลย
นี่นี่นายน่ะทำอะไรอย่างนั้นเหรอ
เปล่านี่ พ่อถามว่า พอโตเป็นผู้ใหญ่แล้วฉันอยากจะเป็นอะไรน่ะ
อืม
ไอ้ที่พ่ออยากรู้เราก็อย่างเช่นว่าอยากเป็นคนขับเครื่องบินนายกรัฐมนตรีหรือไม่ก็ใฝ่ฝันว่าอยากเป็นนักฟุตบอลหรือนักเบสบอลอาชีพอะนะแต่ว่าโนบิตะเนี่ยสิ รู้หรือเปล่าว่าตอบไง
ตอบยังไงล่ะคะ
ฉันอยากจะเป็นหัวโจกของพวกเด็กๆนะ
จ๋าเออ
ทุกคนมารวมกันหน่อยสิ
นะรวมรวมรวม
ดีมาก
สักครั้งหนึ่งก็ยังดีฉันอยากจะลองทำตัวเป็นผู้ยิ่งใหญ่แบบนั้นบ้างจัง
ฮะเฮ้ย
ฉันอยากเป็นหัวโจกของพวกเด็กๆอุ้ย
หัวโจกเหรอ ฉันบอกให้มารวมตัวไงรีบๆมาสิเข้าใจได้จัง เอาใหม่กันอีกครั้งนะ
เอาใหม่เอาใหม่
มารวมตัวกัน
เอามารวมตัว
ดีมากทุกคนพร้อมหน้ากันแล้วทีนี้เราก็มาเล่นสนุกกันให้สนุกไปเลยดีกว่า
เห็นด้วยเห็นด้วย
เอ๊ะจะเล่นอะไรกันดีนะเนี่ยขอฟังความคิดเห็นของทุกคนหน่อยก็แล้วกันนะพูดไปเลยไม่ต้องเกรงใจฉันหรอก
พวกเราอยากเล่นเบสบอ
บอล
ล
ฉันอยากจับแมลง
ฉันอยากเล่นโดดหนังยาง
อืมไปว่ายน้ำกันเถอะนะ
เล่นพันได
เล่นพันได้
เข้าใจแล้วถ้างั้นเล่นซูโม่กันดีกว่าพวกเรา ซูโม่ยะ
เอา
มันเลยมันเลยมีปัญหาแล้วไง
เออฉันเล่นซูโม่ก็ได้นะแอนนะซูโม่
ซูโม่ดีกว่า
เฮ้ยฉันก็เล่นซูโม่ด้วย
ซูโม่ดีกว่าแฮะ
ถ้าดูเฉยๆก็โอเคนะ
ฉันจะเล่นพันได้
จะเออ
ฮะ
ฮะ
เอออะ
อ่าฉันอยากจะเล่นซูโม่แล้ว
ฮะ ฮะ งั้นเหรอ ทุกคนอยากเล่นซูโม่ใช่ไหมเอาละเรามาแข่งซูโม่กันดีกว่าผู้ชนะเลิศจะได้รับรางวัล ไปเอาของเล่นขนมเลยก็ได้มาจากบ้านของทุกคนด้วยนะไปสิ
ไปเลยไป
ไม่เอาไหนเลย
ฮะนายไม่ไปเหรอ
จะไปได้ยังไงกันเล่า แต่ว่าการเป็นหัวโจกเนี่ยสุดยอดเลยนะ
อืม
ไม่ว่าเรื่องอะไรทุกคนต้องทำตามที่ฉันต้องการทุกอย่างได้ทำตัวเบ่งเต็มที่ถ้าใครไม่ยอมทำตามที่เราสั่งก็เขกหัวเลยนี่นะ
อืมแต่ว่าหัวโจกเด็กมันก็ต้องเป็นเด็กไม่ใช่เหรอ
<laughs> นายไม่เข้าใจหรอก ก็เพราะตอนเด็กๆฉันเป็นหัวโจกไม่ได้ก็เลยต้องเป็นตอนที่โตเป็นผู้ใหญ่ไง
อ๋อเอ๋ย
ฟังนะ คราวนี้ไปทางโน้นไปเด้ ไป
เฮ้ย อืมอ่ะนอนกรนแล้ว อืมฉันน่ะเข้าใจความรู้สึกหดหู่ของคุณพ่อแล้วล่ะ ช่วยไม่ได้นะงั้นก็เป็นหัวโจกเด็กเฉพาะตอนนี้แล้วกันนะ
เออ
อืม
จะได้เป็นหัวโจกเด็กด้วยเหรอเฮ้ยยังไงล่ะยังไงล่ะทำยังไงเหรอ
เออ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 นี่ก่อนอื่นก็ต้องปูที่นอน
บอกหน่อยสิ
เอานะนะ ปูที่นอน เออ พอปูเสร็จแล้วก็มุดเข้าไปซะอืม จากนั้นก็นอนหลับเลย
ฮะ ยังเช้าอยู่เลยฉันนอนไม่หลับหรอก
อ้าวทุกทีก็เห็นนอนตอนกลางวันนี่นะ
อ่ะนอนก็นอน
อ่ะกรนแล้วเห็นไหมอ่ะ อืมนั่นไงแป๊บเดียวก็หลับแล้วนึกแล้วเชียว
โนบิตะ โดเรมอนทานข้าวจ้า อ้าวโนบิตะล่ะ
อ๋ออ่านหนังสืออยู่นะครับบอกว่าจะกินทีหลังครับ
อ๋ออ่านหนังสือเหรอ
แม้ประหลาดจัง
ทานก่อนนะครับอืมอืมอืม ตื่นได้แล้ว
โอ้ยทำไมต้องปลุกฉันขึ้นมากลางดึกแบบนี้
เพราะอย่างนั้นน่ะฉันถึงให้นายนอนกลางวันยังไงเล่าอ่ะเร็วไปกันเถอะ
อืม นี่จะไปไหนเหรอ
ที่ร้านว่างอะสิ
เอ้ยจะให้ฉันเป็นหัวโจกเด็กที่ลานว่างงั้นเหรอ ไม่เห็นมีใครเลย
ก็จะเรียกมาอยู่นี่ไงเล่า กระดิ่งความฝัน
กระดิ่งความฝัน ใช้นี่แล้วจะเป็นหัวโจกได้เหรอ
ปรับให้ได้ยินเฉพาะเด็กอายุประมาณสิบขวบนะอ่ะนี่ปรับเลยนะปรับเลยนะ แล้วอยู่ในที่ที่มีลมพัดด้วย อืมอืม ฮึบ แขวนไว้ตรงนี้เอา เอาเสียงกระดิ่งละนี่
หืม
เงอ เงอ
เฮ้ย
เอ้ย อ่า
ฮะมีคนกำลังมา
อืมอืม
ทุกคนลุกขึ้นมาทั้งที่ยังหลับอยู่
ไม่ว่าจะพูดอะไรก็จะทำตามทุกอย่างเลยล่ะ
อืมดีละในที่สุดก็ถึงเวลาที่จะได้เป็นหัวโจกแล้ว นี่มารวมตัวกัน
ว้า
ว้าวมากันแล้วทำตามที่สั่งด้วยอ่ะ <laughs> ยอดเลย <laughs> นี่เดี๋ยวละความรู้สึกของหัวโจกเด็ก <laughs> เฮ้ยเจ้าหมูตายคนนั้นอ่ะ
เออเออ
นี่ นี่พูดถึงนายนี่แหละ เรียกแล้วก็รีบมารวมตัวกัน
เนี่ยโนบิตะโนบิตะ
เงอะฮะเออหลับต่อเออ
โอ้ย
เฮ้ยถ้าหมอนั่นน่ะตื่นขึ้นมาจะทำยังไงเล่า
ก็ขอโทษสิ
เอ้านี่ถ้าเรียกแล้วก็รีบมารวมตัวกันสิเร็ว
เป็นเด็กดีหน่อยนะ ตั้งแต่วันนี้ฉันคือหัวโจกของพวกนายทุกคน
นี่แต่ว่าเฉพาะกลางคืนเท่านั้นนะ
คนที่ไม่ยอมทำตามฉันสั่งจะต้องถูก
เออเออเอออ่ะใช้ไอ้นี่ดีกว่า
ฮะ
ก๊อกทำให้ฉี่ลาด ติดไอ้นี่เอาไว้เลยอะ
เข้าใจหรือยัง
อ่า
เอาล่ะในเมื่อทุกคนมารวมตัวกันแล้วก็มาเล่นกันดีกว่า ขอถามความคิดเห็นของพวกนายหน่อยละกัน แต่ขอบอกไว้ก่อนนะว่าฉันที่เป็นหัวโจกอยากจะเล่นพันได้
ฉันจะแข่งซูโม่
ฉันก็ด้วย
ฉันก็ขอดูเฉยๆแล้วกัน
เซอร์โม
ซูโม่อยู่แล้ว
อืมเฮ้ยขนาดหลับอยู่ยังดูถูกฉันเลยอ่ะเนี่ยโดเรมอนน่ะ
เออ เล่นซูโม่ก็ได้ดีนะ
เออ
อีกฝ่ายนึงกำลังหลับอยู่นายไม่มีทางแพ้หรอกนะ
เอองั้นเหรอดีละแข่งซูโม่ก็ได้ทุกคนกลับไปเอาของรางวัลจากที่บ้านมาด้วย
เอ้ย
โอ้ยรู้สึกสนุกสุดๆเลย
อ๋อ
มีแต่ขยะอ่ะ
โอ้ยก็คนกำลังละเมออยู่ว่าช่วยไม่ได้ดีนะ เอาแล้วนะเตรียมเวทีเสร็จเรียบร้อยแล้วฝ่ายน้ำเงินโนบิตะอูมิ โนบิตะอูมิฝ่ายแดงโกดายามะ ออกมาเลยอืม
ดีละต้องเอาคืนให้สะสมเลยค่อยดู
อันนี้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งทีอ่ะอ่ะจ้องจ้องกันหน่อยอ่ะก้มลงมาก้มมาอ่ะตั้งท่าไว้ให้ดีนะเอาแล้วนะ ลุยเลย
โอ้ยขนาดหลับอยู่ใจยังแข็งแกร่งเลยขอคนที่อ่อนแอกว่านี้หน่อยดิ
เออเหนื่อยหน่อยนะ
เออ
ดีละชนะแน่
เอาแล้วนะลุยเลย
จ้า
เอ้ย อ่ะเอ้า
แพ้อีกแล้ว ดีละคนต่อไป แพ้อีกแล้ว
เจ๋ย
แพ้อีกแล้ว
อืมเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะต่อไปใครดีล่ะ
ก็ คนนั้นแหละ
เออเออเอ้ย จะเจอชิสกะเนี่ยนะ
อืมชิซุกะช่วยหน่อยนะจ๊ะ
เฮ้ยสู้กับผู้หญิงเหรอไอ้คิดจะเอาจริงเลยเหรอฮะเอาละนะเตรียมตัวลุยเลยลุยเลยลุยเลย
โอ้ย
เออเออเอออ่ะชิสกะโดฮานะ เฮ้ย
เลิกเล่นซูโม่ดีกว่าแพ้หมดเลย
นี่ฟังนะต้องให้โนบิตะเป็นฝ่ายชนะเท่านั้นนะ
อ่า
ถ้าชนะแล้วก็นายจะต้องฉี่ราดรถที่นอนเข้าใจหรือเปล่าเล่านะ
อ๋อ
นายจะต้องถูกอีกฝ่ายหนึ่งผลักล้มนะเข้าใจไหม
อ๋อ
ฮะ โนบิตะผลักให้เต็มที่ไปเลยนะ
อืม
เอาแล้วนะลุยเลย การทำให้แพ้โนบิตะนี่เป็นเรื่องที่ยากชะมัดเลยฮะเออ
พอได้แล้ว
อืมอันนี้ทุกคนเหนื่อยกันหน่อยนะ เอาละกลับไปนอนหลับให้สบายกันก็แล้วกัน เมื่อคืนนะฉันฝันสนุกสนุกด้วยละฝันว่าเล่นซูโม่ชนะโนบิตะละ
เอ๊ะฉันก็ฝันเหมือนกันเลย
ฉันเองก็ฝันนะ
ฉันก็ด้วยจ้า
เฮ้ยทุกคนเองก็ฝันเหรอฉันก็ฝันนะ
นายก็ด้วยเหรอเนี่ย
เฮ้ยหมอนั่นน่ะอ่อนแอมากเลยล่ะ
นั่นสินะ
ขนาดในความฝันที่โนบิตะก็ยังเป็นโนบิตะอยู่ดีนะไม่ได้
โดเรมอน
จะจะจะนี่มันไม่ได้เป็นเพราะของวิเศษของฉันสักหน่อยนะก็นายเป็นเองอ่ะ
นี่